ชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาราศีของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่าน จะมีคนภายนอกมาพูดมาจา ชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนทำงานด้วยกันหรือบางท่านก็อาจจะมาชวนให้ท่านไปเข้าหุ้นส่วนร่วมกัน ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงของท่านกำลังมาแรง ช่วงนี้อาจจะเป็นได้ได้เป็นผู้นำของชุมชน อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มีคนนับหน้าถือตาบางท่านนั้นได้เป็นผู้นำชุมชน ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือเป็นงานเบา หรือจะเป็นงานส่วนตัวก็ดี ในเรื่องของการทำงานของท่านนั้น ท่านจะทุ่มเทไม่มีการย่อท้อ หรือว่าไม่มีการเอารัดเอาเปรียบใคร ท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหาก ชาวราศีสิงห์นั้นการดำรงชีวิตของท่านนั้นจะมีกินมีใช้ ไม่ขัดไม่สนการงานที่ท่านที่ท่านทำนั้นก็มีความดี มีงานที่โดดเด่นอยู่ตลอดบางท่านถึงกับมีคนอิจฉา บางท่านก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่านก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีคนนิยมมากมาย มีคนยกย่องท่านอีกต่างหาก ท่านทำงานก็ทำด้วยใจจริงของท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็น จึงมีลูกน้องอีกมากมาย ทำการที่เรียกว่าช่วยเหลือกันในช่วงนี้ ท่านมีงานมากก็มีลูกน้องคอยคอยมาช่วยเหลือ มาทำให้ตัวของท่านนั้นได้แบ่งภาระเบาลงไปได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบาก็มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านอยู่ตลอด ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ บางท่านนั้นอาจจะทำงานต่างถิ่นต่างแดน บางท่านก็ไปหาเงินหาทองมาจุนเจือครอบครัว จนกระทั่งปั้งตั้งหลักปักฐานได้ในช่วงนี้ บางคนก็ได้ดิบได้ดี มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีสิงห์นั้น การเงินของท่านจะมีรายรับเข้ามาอยู่หาท่านอยู่เรื่อยๆ บางคนก็มีเงินมีทองได้มาจากน้ำพักน้ำแรงช่วงนี้ ช่วงนี้ท่านอาจจะมี คนภายนอกนั้นเข้ามาขอหยิบขอยืมท่านหรือว่ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือเขา ก็มีก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ท่านมีรายได้ มากจนกระทั่งมีคนเข้ามาติดต่อขอเงินไปร่วมลงทุนต่างๆก็มีในช่วงนี้แต่ท่านก็มีรายรับและก็จะต้องมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวบางท่านได้รับทรัพย์และก็จะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่บางท่านทำงาน เป็นนายหน้าจัดหาซื้อจัดหาขายในช่วงนี้ก็มีกำไรที่ดีเป็นกำไรที่งดงามงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนสนใจท่านอย่างมากมาย จะเป็นงานธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ท่านทำแล้วจะมีรายได้เข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นหาได้ง่าย บางท่านนั้นชอบทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร ไม่ว่าท่านจะทำนาทำไร่หรือทำสวน ช่วงนี้ก็จะมีรายได้ดีอีกเช่นเดียวกันจะมีงาน จะมีผลผลิตที่ดีจะมีเงินมีทองคุ้มค่ากับการที่ท่านลงทุนไปในช่วงก่อนนั้น ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้บางท่านนั้นชอบทำการเกี่ยวกับค้าขายก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีงาม อีกอย่างหนึ่งท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านตลอด ท่านทำอะไรก็จะมีกำไรกำไรที่ดีท่านจะขายอะไรก็จะเป็นขายดิบขายดี จัดว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนอีกอาชีพหนึ่งในด้านของการทำมาค้าขายชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้จะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังอยู่บ้างภายในช่วงนี้ท่านระวังการคบคนในช่วงนี้เขาอาจจะไม่จริงจัง อะไรกับเราเขาอาจจะมาหลอกลวงหรืออาจจะมาหาผลประโยชน์ ใจเขาดีใจเขาไม่ดีแต่หน้าเขาดีให้ท่านระวังเอาไว้ปากกับใจเขาอาจจะไม่ตรงกันแบบนี้ก็เรียกว่าอย่าไปคบจะดีกว่า ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรให้ท่านสังเกตดูดีคนที่เข้ามาหาเราในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่าน หลบเลี่ยงหรือว่าหลีกลี่ได้ก็ให้ท่านหลีกเลี่ยงไปก่อนอย่าให้ใครเขายืมจะเป็นการดีชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคม จะเป็นเดือนที่ท่านต้องระวังอยู่บ้างก็มีในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีการสูญหาย ให้ท่านระวังคนที่อยู่ใกล้ตัวของท่านหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอีกต่างหากในช่วงนี้เขาอาจจะไม่คิดนะเขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราเขาอาจจะเอาเงินเอาทองเราได้ ในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของการทำมาหากินการงานอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวัง ในเรื่องของการทำงานอาจจะมีคนคอยกระแหนะกระแหนหรือว่ามีคนคอยจ้องจับผิดเราไปบอกเจ้านายให้ท่านระวังเขาไว้ดีในช่วงนี้อาจจะมีเกิดขึ้นบ่อยครั้งการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันจะมีการแข่งแย่งชิงดีกันในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้อาจจะมีการแข่งขันในเรื่องการค้าขายหรือการทำมาหากินของเราบางทีบางครั้งนั้น อ่าเราก็จะขายดีกับเขาเขาก็มีความอิจฉาเรา ในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้การทำมาหากินก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งการที่เรียกว่าเราลงทุน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านลงทุนอะไรไปท่านก็จะได้กำไรเกิดขึ้นจะมีคนคอยสนับสนุนมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่มาให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนอย่างมากก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นอย่าท้อจะทำอะไรท่านตั้งอกตั้งใจทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีเงินก็จะดีจะมีตามมาในเรื่องของการงานดีการเงินก็ต้องดีเพราะว่าท่าน ทำงานที่ดีชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของโชคลาภ อีกต่างหากในช่วงนี้ก็พอมีบ้างแต่ก็ยังไม่มากเท่าไรนักก็ขอให้ท่านระมัดระวังในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการแต่การที่ท่านจะมีโชคมีลาภนั่นก็คือท่านทำงานที่ดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาอันนี้ก็ถือว่า เป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดอีกชนิดหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานที่ดีมีเงินเข้ามาก็ถือว่าท่านมีความสุขมีความสบายในเรื่องของการงานก็อีกเช่นเดียวกันงานดีสักอย่างท่านก็มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของเดือนตุลาคมปลายปลายเดือนอาจจะมีรายจ่ายสะหลายสิ่งหลายอย่างแต่ท่านก็จ่ายได้เพราะว่าท่านมีรายรับเข้ามาอยู่เสมอ ในช่วงนี้ท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของการงานดีการเงินดีโชคลาภก็พอมีบ้าง ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมีความสนุกสนานมีความเบิกบานทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันจึงทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขมีคนอิจฉา แต่ให้ท่านระวังอาจจะมีคนเข้ามาพูดจาอะไรให้ท่านระวังเอาไว้ให้ท่านหูหนักๆอย่าไปหูเบาถ้าหากว่าหูเบาแล้วอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวทำให้ตัวเรานั้นต้องเสียอนาคตได้เพราะฉะนั้นการทำมาหากินหรือว่าการอยู่คลองเรือนนั้นให้ท่านระวังคนที่เข้ามาพูดจาที่เรียกว่ายุแยงให้ท่านระวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวของเราในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังในช่วงของปลายเดือนตุลาคมอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวเราได้ในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงที่ต่ำ อันนี้ท่านระวังอาจจะพลาดพลั้งหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนท่านจะไปเหนือล่องใต้ท่านระวังเอาไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงนี้อาจจะมีภัยหรือว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังเอาไว้แต่การระวังนั้นจะเป็นการดี เราระวังไว้อาจจะเกิดจากหนักก็จะกลายเป็นเบา เพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรานั้นก็เพื่อเป็นการชี้แนะแนวทางให้ความสว่างไสวให้การรู้ทันกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงข้างหน้านั้นถ้าเรามีความรู้มีความระวังเราก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรถึงเราจะเกิดเหตุอะไรก็จะหนักจากกลายเป็นเบา ทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรเทาเบาบางลงได้เพราะว่าเรารู้ทันกับเหตุการณ์ในช่วงที่มันจะเกิดขึ้นการฟังนั้นก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังบางทีบางครั้งก็อาจจะตรงบ้าง บางทีบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงเพราะเราทำนายในส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นจงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็ให้ท่านกดติดตามไว้เพื่อเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี